มาจะแม่วันนี้จะพาเล่นลอเรียลแบบได้ MVP ยั่วๆนะ มาฉากแรกเติมเข้าไปเลยจ้ะมาหลอดต้องโดนบ้างฉากนี้อ่ะเปิดมาแล้วจ้ะฮ้อยยา มาจ้ะมาแลดแลดสลิม double double kill จ้า มาพลังแม่มาบินปีกมาบินเต็มจ้ะ มาหลอดมาแล้ว มองก่อนตอนแรกอีดอกมา ฮ้ย ฮ้อยยา อันนี้จ้ามาเลยจ้าบวกจ้าแตกจ้าเจาะจ้าใหญ่แค่ไหนก็ต้องแตกจ้า มาก่อนเลยจ้ะตายตายสี่ตายสี่มาก่อนช็อตต่อไปจ้ะ ช็อตต่อไปมาเลยจ้ะบินจ้ะบินเข้าไปใจจ้ะจ้ามาเลยจ้ะมาจ้ะอีจะมาจับไกลอยู่จ้ะจะมาจับมันยังไม่ออกเฮ้ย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  เฮ้ยแตกจ้ะแตกแตกแตกจ้ะและยังยังยังมา ตามก่อนมาหลอดจ้ะตัวนี้เลยอีนี่เลยอีตัวใหญ่อีแดงๆนี่เลยมาเลยจ้ะจะเป็นหนูเข้าป้อมเหรอแตกก่อนตอนแรกแตกก่อนแตกสิตายสิอ๋อไม่ตายอีกอีดอกพุ่งตามตามสิเฮ้ย ตายจ้าบ๊ายบายตายเลยจ้า MVP แบบยั่วๆนะใครบอกว่านางเล่นไม่ได้นางเล่นได้นะคะต้องลองนะ